สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ติ๊กสิพามาเข้าดงเข้าป่าเด้อจ้า เข้าดงเข้าป่าบ่ได้มาเก็บเห็ดเด้อจ้า แม่ติ๊กสิพามาเอาดินจ้า เอาดินไปปลูกผักเด้อจ้า มาเบิ่งจ้าว่าดินแบบใด กกไม้ใหญ่จ้า กกไม้ใหญ่นี่ดีหลายเด้อจ้า กกไม้ใหญ่ บาดสิมีใบไม้ทับถมกันเด้อจ้า นั่นล่ะจ้า แม่ติ๊กสิพามาเอาดินหน้าเทิงเด้อจ้า เอาดินหน้าเทิงที่ใบไม้มันทับถมกัน มันเปื่อยแล้วหลายๆ ปีเด้อจ้า ไปปลูกผักจ้า ไปปลูกผัก ผักตะกร้าเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้บ่ได้มาเก็บเห็ด แต่ว่าก็ย่างๆ เลาะเบิ่งอยู่จ้า เห็ด บ่ทันเห็นเห็ดจ้า สงสัยสิออกอยู่ฝั่งพุ้นเด้อจ้า เดี๋ยวแม่ติ๊กสิพามาเบิ่ง มาเอาดินจ้า มาเอาดินไปปลูกผัก ใส่กะต่า ใส่กล่องโฟมเด้อจ้า แม่ติ๊กได้กล่องโฟมมาแต่ตลาดหลายๆ จ้า แม่ติ๊กก็เลยสิเอามาปลูก ปลูกใส่กล่องโฟมจ้า หน้านี้มันเป็นหน้าฝนจ้า มันปลูกยาก เฮาก็เลยต้องเอาดินไป เฮาก็ต้องปลูกใส่กล่องโฟมเด้อจ้า ปลูกลงดินแล้วมันสิเน่าเด้อจ้าเด้อ แม่ติ๊กพามาเอาดินเด้อจ้า มื้อนี้บ่ได้มาเก็บเห็ดเด้อ จ้า แม่ติ๊กพามาเบิ่ง จ้า แม่ติ๊กก็มาปลูกใส่ เข่งเด้อจ้า ปลูกใส่เข่งนี่จ้า ปลูกใส่เข่งแบบนี้จ้า อันนี้เป็นหวดเด้อจ้า นี่หวด หวดเก่าจ้า หวดฮ้าง ใช้ประโยชน์บ่ได้แล้ว แม่ติ๊กเลยเอามาปลูกผัก ข้างล่างเอาหินฮองเด้อจ้า ก้อนหินฮอง อันนี้เอาดินใส่ในหวด แม่ติ๊กกะหลกบักพริกเหี้ยมาปลูกจ้า กำลังป่งยอดแล้วจ้า นี่กำลังป่งยอดแล้ว อันนี้แม่ติ๊กเฮาก็ลงไป 3 วันจ้า ดินที่เฮาออกมาจากดงเด้อจ้านี่ เดี๋ยวเฮามาเบิ่งต่อไปเด้อจ้า ตอนต่อไปเด้อจ้า ใหญ่แล้วเด้อจ้า แม่ติ๊กปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วเด้อจ้า นี่ แต่ว่าทันได้เอาออกแดดอยู่เด้อจ้า ฤดูฝนจ้า มันฝนตกหึมหึมตลอดเลยจ้า ตกตลอดเลย แม่ติ๊กเลยเอาไว้ในฮ่มซะก่อน เดี๋ยวแม่ติ๊กเฮ็ดมุงหลังคาผ้ายางก่อนแล้วก่อนเด้อจ้า สิเอาออกอันนั้นแดดจ้า อันนี้ก็เป็นอายุ 1 อาทิตย์แล้วเด้อจ้า นี่ เดี๋ยวเฮารอเบิ่งอีกต่อไปเด้อจ้า หามันใหญ่แม่ติ๊กสิพาเบิ่งอีกรอบหนึ่งเด้อจ้า จ้า กล่องโฟมแม่ติ๊กก็ปลูกใส่เด้อจ้า นี่ ทดลองใส่กล่องโฟมนำจ้านี่ ดินเอามาแต่ดงมื้อนั้นล่ะจ้านี่ นี่กำลังสิงอกคือกันจ้า อันนี้ก็ตะกร้าเด้อจ้า ตะกร้าเอามาแต่ตลาดนี่จ้า ตะกร้าผลไม้เพิ่นเอาถิ่ม ตะกร้าบักองุ่นเด้อจ้านี่ อันนี้ก็กระดาษฮองมัน นี่ติ๊กก็เก็บมาหมดเอาโลดจ้า พายมาใส่มอไซค์มา <laughs> ผูกเชือกใส่พายมาจ้า นี่จ้า กำลังเกิดก็งาม งามอยู่จ้า งามอยู่นี่ โอ้ จะแม่นมันปลูกง่ายจ้า ผักหอม แต่ว่าก็อยู่อันใต้ชายคาเด้อจ้า ฝั่งนี้ เถียงน้อยจ้า ใต้ชายคา มันบ่ได้ออกฝนก็บ่ดีดอกจ้านี่ ติ๊กก็เอาอันนั้น <laughs> เอาเหล็กเพิ่นออกให้นี่จ้า มาวางนี่จ้า ดีอยู่จ้า ปลูกกินเด้อจ้านี่ ดีดีดี โตแล้วจ้า โตพอกินได้แล้วจ้า ปลูกง่ายคักจ้า ปลูกง่าย แต่กี้แต่ก่อนนะ มันคือปลูกยากแต่ผักนี่ เอามาใส่เข่งนี่ ก็สมาง่ายแท้ เบิ่งจ้า นี่ นี่มันเข่งแบบนี้เด้อจ้าเด้อ ทดลองปลูกกันเด้อจ้านี่เด้อ แค่เฮาสิกินนี่ปลูกง่ายๆ ปลูกกินซื่อๆจ้า ปลูกขายก็ได้เลยเด้อจ้า เอาหลายๆเข่งก็ได้ขายจ้า คลิปนี้ก็ขอจบเท่านี้เนาะจ้าเนาะ บักพริกเฮากำลังใหญ่คือกันจ้า ติดตามตอนต่อไปเด้อจ้า ขอบคุณค่ะที่รับชม สวัสดีค่ะ ปลูกง่ายจ้า ปลูกเลยจ้า